สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำสังขยาชาเขียวเอาไว้กินกับขนมปังของเรากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะส่วนประกอบนะคะ อันนี้ก็คือขนมปังเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ได้นะคะจะหั่นเป็นชิ้น แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวขนมปังไปนึ่งเลยค่ะ เราก็จะนำขนมปังของเรามาใส่และนึ่งไว้เลยค่ะ เตรียมไว้กินกับสังขยานะคะ เรามาดูส่วนประกอบของสังขยาชาเขียวเรานะคะ จะใช้นมสดคาเนชั่นค่ะ สามร้อยมิลลิลิตร หัวกะทิสดนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็เตรียมน้ำร้อนไว้สักหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็จะมีตัวน้ำตาลนะคะ สี่ช้อนโต๊ะ อันนี้เราใช้น้ำตาลละเอียด เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลเป็นเม็ดสีขาวหรือว่าไม่ขัดขาวก็ได้หมดนะคะ ตามชอบความหวานตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ตัวแป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะ ไข่ไก่สองฟอง เราจะใช้ผงชาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาผงชาเขียวของเรามาใส่กับตัวน้ำร้อนละลายก่อนนะคะ ชาเขียวกับตัวน้ำร้อนก็เข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำค่ะ เราก็เอาไข่ไก่นะคะลงเลยค่ะ เสร็จแล้วแป้งข้าวโพดค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็หัวกะทิ แล้วก็นมสดค่ะ น้ำชาเขียวนะคะ เมื่อคนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมากรองครั้งหนึ่งค่ะ เราจะกรองก่อนนะคะ เผื่อว่าอ่าส่วนของไข่หรือว่าแป้งที่ว่ายังไม่ละลายตัวดีก็จะได้เวลาเรานำขึ้นตั้งไฟเนี่ย ก็จะได้เนียนนะคะ อันนี้เรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟกันค่ะ เราจะนำภาชนะหนึ่งใบใส่น้ำตั้งให้เดือดนะคะ แล้วก็นำอันนี้ตั้งลงไปเลยค่ะ สังขยาชาเขียวของเราตั้งลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็กวนเรื่อยๆค่ะ อย่าปล่อยมือนะคะ ใช้ไฟระดับกลางๆ ค่อนไปทางอ่อนค่ะ ก็ให้คนอย่างนี้นะคะ เนื้อเนื้อสังขยาเราก็จะเนียนค่ะ ขึ้นค่ะสังขยาชาเขียวของเราก็สุกแล้วนะคะ พอนำขึ้นจากเตานะคะ ให้เพื่อนๆกวน ให้ความระอุความร้อนมันค่อยๆหายนะคะ สังขยาเราก็จะมีความมันเงาค่ะ ขนมปังสังขยาเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่คือขนมปังที่เรานึ่งไว้ร้อนๆค่ะ เราก็จะเสิร์ฟคู่พร้อมกับตัวสังขยาชาเขียวของเราค่ะบางคนจะรับประทานก็อาจจะเติมนมสดลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ลงโรยผงชาเขียวเล็กน้อยค่ะ ให้มีความสวยงามนะคะ อันนี้ ขนมปังสังขยาชาเขียวของเราก็พร้อมรับประทานค่ะ เพื่อนๆทดลองทำดูนะคะ รสชาติอันนี้จะ นุ่มละมุนหอมมันค่ะ ไม่หวานจัดนะคะ ก็เป็นวิธีการทำสังขยาชาเขียวแบบง่ายๆ ถ้ากรณีว่าเราขี้เกียจจะมาปั่นตัวใบเตยนะคะ ลองเปลี่ยนรสชาติดูค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ